แป้งจากแบรนด์ชาแนลรุ่นนี้สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวช่วยให้ผิวดูนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ สไตล์คุณหนูผู้ดีปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอควบคุมความมันพร้อมขับให้ผิวหน้าดูเปล่งประกายมีออร่า ผิวดูกระจ่างใสและยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะ ตลับแป้งใช้ง่ายขนาดกระทัดรัดดีไซน์เรียบหรู เหมาะสำหรับพกพาใช้งานระหว่างวันหรือพกไปงานต่างๆได้ค่ะ สำหรับคนที่ชอบโชว์งานผิวและกำลังมองหาแป้งที่เน้นปกปิดแบบธรรมชาติ ไม่หนักหน้าลองดูสูตรนี้สิคะ เป็นสูตรที่เนื้อแป้งมีลักษณะแห้ง บางเบาไม่ปกปิดมาก แต่มีคุณสมบัติคุมความมันบนใบหน้าได้ดี เหมาะสำหรับใช้เติมหรือซับมันระหว่างวัน ด้วยคุณภาพของเนื้อแป้งที่คุมมันได้ดี จะซับระหว่างวันหรือจะใช้เซ็ตเครื่องสำอางเพื่อให้อยู่ทนก็ได้ นอกจากนี้ยังไม่มีส่วนผสมของน้ำมันปราศจากส่วนผสมของพาราเบนสาวผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้แบบหายห่วงค่ะ ด้วยคุณสมบัติของแป้งที่เป็นสูตรโปร่งแสง ทำให้แป้งอัดแข็งรุ่นนี้สามารถใช้ได้กับทุกสีผิวและทุกสภาพผิว เนื้อแป้งละเอียดเนียนมาก ทำให้เซตรองพื้นได้อยู่ติดทนกลมกลืนไปกับผิวไม่เปลี่ยนสีรองพื้นที่เราใช้หรือจะนำไปใช้เติมระหว่างวันก็ไม่เป็นคราบ ไม่หมองคล้ำไม่วอกด้วยสูตร toss free และยังมีส่วนประกอบที่ช่วยเบลอรูขุมขน ปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอช่วยให้ผิวของคุณดูผ่องเปล่งประกายออร่าจับมากๆนอกจากนี้ยังมีอีกสองเฉดสีให้เลือกสำหรับคนที่มีผิวโทนเหลืองและชมพูอีกด้วยค่ะ แป้งจากแบรนด์คลินิกที่ได้รับความนิยมในบ้านเรามายาวนาน โดยรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนผิวผสม ผิวมันและผิวแพ้ง่าย โดยเฉพาะเป็นสูตรที่ได้รับการทดลองและพัฒนาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยและอ่อนโยนต่อผิวแน่นอนค่ะตัวแป้งจะช่วยดูดซับความมันบนใบหน้า เมื่อใช้แล้วจะรู้สึกสบายผิวหน้าไม่ว่าช่วยให้ผิวดูสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติ ให้การปกปิดบางเบาถึงปานกลางและยังปราศจากส่วนผสมของน้ำหอมด้วยค่ะ ถือเป็นแป้งอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมและถูกรีวิวจากผู้ใช้งานมาอย่างล้นหลาม รุ่นนี้เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งที่มีเนื้อแป้งเนียนละเอียด เกลี่ยง่ายสบายผิว เหมาะกับการใช้งานระหว่างวัน หรือจะใช้เซ็ตเครื่องสำอางจำพวกเนื้อครีมก็ได้ค่ะ ทั้งยังติดทนยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงไม่เป็นคราบให้รำคาญใจช่วยเบลอรูขุมขนให้ผิวดูเรียบเนียนสม่ำเสมอ ช่วยกระจายแสงบนใบหน้าให้ดูมีมิติ และมีคุณสมบัติควบคุมความมันบนใบหน้าด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด